สวัสดีครับทุกคนวันนี้ซันชีโร่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ปราสาทโอซาก้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของยุคเซนโกคุสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่ 16 โดยขุนศึกผู้ทรงอำนาจโทโยโทมิฮิเดโยชิผ่านกำแพงหินขนาดใหญ่และคูเมืองป้องกันปราสาทเข้าไปชมภายในปราสาทปัจจุบันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์การฟื้นฟูปราสาทหลังถูกฟ้าผ่าและไฟไหม้ชุดเกราะทองซามูไรที่แสดงถึงความภาคภูมิใจของนักรบในอดีตขึ้นไปที่จุดสูงสุดของปราสาทที่สามารถชมวิวเมืองโอซาก้าได้แบบ 360 องศา เที่ยวชมวัดที่ข้างปราสาทตอนค่ำแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่นัมบะที่นี่มีโมเดลสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยฉันได้ซื้อโมเดลแชงคูดผมแดงและลูฟี่เกียร์ 5ไปฝากเพื่อนๆด้วยปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปกับกุลิโกจุดถ่ายรูปที่ขึ้นชื่อระดับโลกก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ซันชีโร่ด้วยครับพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
โอ้ตรงนี้มีสีด้วยบางที่มันไม่มีสีนะ ระหว่างทางที่จะไปปราสาทโอซาก้าเราเจอบ้านไม้เก่าๆอยู่หลังนึง
ตอนนี้โดนเทปูนไปหมด
ตอนนี้เราเดินมาก็จะเริ่มเห็นตัวปราสาทแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เรามาถึงข้างริมปราสาทแล้วมันจะมีแม่น้ำอยู่รอบๆเพื่อป้องกันปราสาท
นี่มีกิ่งไม้ตรงขวา
ตอนนี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้
ใช่เหรอ
ที่ไหนสักที่เขากำลังไป มันเป็นรถบ่อไฟไหม้นะเห็นไหม ตรงนี้เราถึงปราสาทละนู่น
เฮ้ยน่ารัก
เป็ดด้วย ตอนนั้นมีกาเต็มเลย เขาบอกว่านี่เป็นจารึกรำลึกถึงเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูที่ลงที่ญี่ปุ่นเนาะ
30 ปี
ครบ30 ปีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ละครบ30 ปี นี้เรากำลังจะเดินเข้ามาในบริเวณปราสาท
ที่นี่เคยโดนฟ้าผ่ามาแล้วนะ
จนมันโดนทำลาย
โครงเหล็กดูสวยจัง ประตูมีหลายชั้นเยอะมากเลยก็เอา
ครับ
ก้อนหินใหญ่มาทำกำแพงดูสิ
ครับ
ถ้าเป็นเราเราก็ยังยกไม่ไหว
ใช่
ผ่านจำเจรนายมาแล้วให้มันพอดีทรง
ให้มันเรียบ
ก็อะไรอ่ะ
อันนี้เราเข้ามาชั้นในเกือบชั้นในละผ่านมาชั้นหนึ่ง
ป้าไอ้ต้นที่มาจากหินนะคืออะไรอ่ะ
นั่นน่าจะรากต้นไม้ป่ะเหมือนเป็นต้นไม้
เฮ้ยทำไมมันแข็งแกร่งจังมัน
เหมือนเป็นรากต้นไม้ตรงนั้น
เฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่แม่น้ำป้า
ครับจริงๆมันควรจะเป็นแม่น้ำชั้นในหรอกแต่นี้มันแห้งไปละเขาทำปลูกหญ้าไป เพราะปกติแล้วมันน่าจะเป็นกำแพงชั้นในอีกชั้นหนึ่งอะ
น่าจะกลับมาตอนหน้าฝน
ตรงนู้นมีรูปปั้นของ ใครสักคนนะ อาจจะเป็นโชกุน เรากำลังเดินข้ามสะพานเพื่อเข้าไป
แคชชั่นฟอร์
เราเริ่มเห็นปราสาทจากตรงนี้ละ
ไม่เอา
หินนี้มีประวัติศาสตร์ด้วยเหรอ
หินใหญ่ก้อนนี้เหรอ
Huge Stone เป็นว่าหินขนาดใหญ่นะลูก Protect the front entrance หินก้อนนี้เป็นหินขนาดยักษ์ใหญ่ มันใหญ่เป็นชิ้นเดียวเลยลูก มันป้องกันปราสาทไว้
ปราสาทนี้ใช้เวลาสร้างกี่ปีอะ
หลายปีเลยลูก เดี๋ยวเราไปดูประวัติมันอีกทีหนึ่งใช้เวลาสร้างนานอยู่ ตัวนี้เห็นเงาปราสาท โอเคซันอยู่นี่มา ซันหันมาหน่อย ให้หมาถ่ายรูป โอ้ดูคนสิ อันนี้คือคิวเข้านะ เราต้องมาต่อคิวตรงนี้ จากจุดที่เรารอ ticket อยู่เนี่ย ก็จะเห็นปราสาทภายนอก เขาบูรณะหลายครั้งแล้วนะจริงๆแล้ว นี้เราได้มา2 บัตรแล้วนะ ใบละ600ซันชิโร่เข้าฟรี เด็กต่ำกว่าอายุ15เนี่ยเข้าฟรีเลยที่นี่600ก็ตกประมาณ100กว่าบาทไทยนะ ก็ถือว่าไม่แพงมาโอซาก้าทั้งที ซันชิโร่กับเฮียขึ้นไปบนนั้นแล้วโอ้โหลมตี เหมือนกำลังจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้น โอ้โหลมตี ลมแรงมากเลย
เรากำลังจะเข้าปีศาจกัน
ครับ นี่ทางตีนปราสาทโอ้ยมีปืนใหญ่ด้วยเฮีย
โอ้อันนี้ของจริงเหรอ
นี่ชั้น3ชั้น4ห้ามถ่ายรูปนะ แต่ชั้นอื่นนะได้อยู่อุ้ยดูตัวนี้ดิ อำดูปลาตัวนี้ดิ สวยมากเลย อันนี้รูปโครงสร้างของปราสาทนี้นะ Main Tower อันนี้เป็นด้านหน้า มีแม่น้ำข้างนอก อันนี้เป็นหมวกโชกุนนะ สวยมากเลย หมวกทหาร มีเขาด้วย
เขากวาง
บางอันก็เจ๋งโคตร
เขากวางเห็นไหม
อันนี้เป็นภาพวาดนะ ต้องไปทางไหน
เขาตั้งอย่างนี้
อันนี้เป็นโครงสร้างของปราสาทนะ อันนี้โบชัวที่เราเอามาเมื่อกี้นี่มีที่ปั๊ม ตานี่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาปั๊มกัน
ว่าสวยเลยนะ
ดูโบชัวจะเป็นแบบนี้นะ มีโครงสร้างมีแผนที่
แผ่นเขาทะลุเลยนะ
โอเค โอเค let's go
สวยแปะ เดี๋ยวเพิ่งจับนะ
go that way go that way
มาถือให้
โอเค เราขึ้นไปชั้น3กัน ชั้น3ชั้น4จะไม่ได้ถ่ายนะ เขาบอกว่าห้ามถ่ายภาพ เราขึ้นมาชั้น5แล้วนะ ชั้น5นี้เริ่มถ่ายวิดีโอได้ละ จริงๆ ถ้ามีเวลาเนี่ยเราสามารถอ่านเรื่องราวได้ มันเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น นี่ดูท่านผู้นำแต่ละยุคแต่ละสมัย นี่เขาเอาภาพถ่ายมาขยายอะลูก ทำไมมีการตัดหัวกันด้วยเหรอ
เมื่อกี้อยู่ในนั้นอะ
มีในรูปใช่ไหม
หัวขาดเลย
หัวขาดเลย โอ้โห ดูโมเดลสิ อันนี้มีธงด้วยนะ ดูโมเดลดิ เจ๋งเลย นี่เขาจะถือธงนะสู้กันสีแดงกับสีขาวฝั่งนี้ขาว ฝั่งนู้นสีแดงกำลังห้ำหั่นกัน ถือดาบเขาเรียกอะไรหอกป่ะ
เฮ้ย ดูนั่นดิมันตรงภาพเลย
ตัวไหน อ่าฮะ
มีปืนด้วยเหรอ
อ๋อเขาทำให้มันเหมือนในรูปเลย
มีปืนด้วยเหรอ
ไหนปืนน่ะ ไหนปืนอ๋อนั่นไง
นี่เขาเล็งปืน
หอกมันแตกต่างกันกับทุกคนเลยนะป๊า
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นที่7แล้วนะ เหมือนมันจะแคบลงแคบลงเรื่อยๆปราสาทโอซาก้า มีการแบกหินขนาดใหญ่ ไม่เหมือนกันเลยวิธีการเดิน เป็นที่เที่ยวของผู้ชาย เห็นไหม กินเหล้ากัน ห้องของชาวนา คนที่ทำผิด หรือสโน ไม่แน่ใจนะ เหมือนเป็นซากุระร่วง เจ๋งเลยอ่ะ อันนี้เราได้ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของปราสาทแล้วนะ เราออกมาดูด้านนอกของปราสาทนะโอ้เจอซันชิโร่อุ้ยดูเมืองสิสวยมากเลย นี่ข้างบนสูงสุดของปราสาทโอซาก้านะ เราอยู่บนชั้นบนสุดเห็นวิวรอบๆเมืองเลย โชกุนรู้สึกยังไงก็จะเห็นแบบเนี้ย
ดูรูปนะเห็นป่ะแต่ละฝั่ง ในแผ่นป้าย
ป๊าดูตัวนั้นสิ
ต้นใดครับ
ลูกไม่ชอบ
เอ้ยตัวปลาเนี่ยเจ๋งดี ข้างล่างนี่มีเรือด้วยเหรอลูก
มีเรือด้วยนะ
ใช่สอง
มีนั่งเรือเที่ยวด้วย ตรงนั้นมีชิงช้าสวรรค์ที่เรามาวันแรกด้วย
ฉันถามว่าอันนั้นใช่ไหมที่ ถ่ายดูมันใช่ เจอแถวนี้ไง
เห็นไหม โอ้มันไกลมากเลยเนี่ยซันก็ตาดีเหลือเกินเห็นเล็กนิดเดียวก็ยังเห็นนี่ โอ้โหบรรยากาศบนนี้ เย็นมากเลยทุกคน ช่วงนี้ โอซาก้าก็อยู่ประมาณ0 องศานะ ต่ำสุด0 องศา
ดูสนามหญ้าสีเห็นชัดมากเลย
มีสนามหญ้าข้างล่างที่เราอยู่เมื่อกี้ไงเห็นไหม คนเยอะเลยข้างรอบๆปราสาทเขากำลังถ่ายรูปเราขึ้นมากันอยู่ แต่เขาไม่เห็นเราหรอกนี่ทางเซานะนี่ อยู่บนนี้รู้สึกดีจังมันเย็นคือมันไม่ได้เป็นกระจกนะอันนี้มัน มีลมตีแล้วทะลุเลยครับเขาใส่โครงไว้กันเราตก กันคนเล่นพิเรน
นี่
นกกระเรียนอันเดิม
ข้างล่างเขามีส่องไฟขึ้นมาด้วยตอนเย็น
ครับให้ปราสาทมันสวย
มาบอกว่าน่าจะมีโชว์
ครับ อันนี้เป็นข้างปราสาทนะ
ป้ากล้องไปเห็นข้างใต้นั้นไหม
ตะกี้ไม่เห็นเลยเห็นมืดๆเป็นบ่อน้ำ
มันเห็น ปลารู้ไหม
เอาเหรอเขาโยนเหรียญลงไป
เป็นเหรียญนะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี้มีคนโยนเหรียญลงไปตอนนี้เขาเลยอุดละ ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำข้างๆเห็นอะไรไหมลูกโอ้มันเป็นบ่อน้ำข้างล่างจะเป็นเหรียญ
ตอนแรกนึกว่ากากเพชร
อันนี้เขาให้ถ่ายรูป
Explanation of this trick この技の説明からいきます。Stand and 3 catch. Balance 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 balance.
ตอนนี้เรามาถึงที่ตึกข้างๆของปราสาทนะ ตกใจมีนินจาอยู่นี่คนหนึ่ง อันนี้คืออะไร อุ้ยอุนจิ
ไปดูนี่นะ
โอ้ยมันเด้งออกมาได้ด้วย
นะ
นี่เป็นปลาหมึกสองด้านเหรอ
น่ารักอ่ะ
เอาตัวผู้สองด้าน
ได้สองด้านลูกเห็นไหมลูกดูนี่นะ
ฮัลโหล มาดูนี่นะ
โอ้ยน้องแมว
2,400
2,400 เยนโอ้โอโตปุส
นักรบอ่ะ
ชุดซามูไร
ไหมไอ้ตัวนี้กวนตัวนี้กวน
อาวุธดาวกระจายของนินจา โอ้มีปราสาทโอซาก้ากับเรือตัวนี้มีโมเดลกันดั้มด้วยเป็นกระดาษนี่
กระดาษเอามาต่อกัน
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่เลย ราคา 4,800 เยนราคาเอาเรื่องอยู่นะ
ลูฟี่
เฮ้ยมีเรือของโจรสลัดลูฟี่
มีมิว
Going Merry ใช่ไหมข้างบนนี้มีดาบซามูไรด้วย
เฮ้ยป้ามีนกด้วย
เรือ Going Merry
เฮ้ยป้านี่เขามีให้ประกบ
เจ๋งเลยชุดเนี้ย ราคาแพงใช่ย่อยประมาณเกือบ 2,000 นะไอ้ตัวอะไรนะตัวดารุมะใช่ไหมป้าชอบดาบตรงนี้มากเลย ราคาหมื่นกว่ามาเลย 20,000
ป้า last one
อันนี้ last one เหรออันสุดท้ายมังกรสามหัว ข้างบนนี้มีก็อดซิลล่าด้วยเจ๋งเลยอ่ะ อันนี้เป็นโซโลเลยเหรอเออใช่จริงด้วยอันนี้เป็นชุดโชกุน ชุดนักรบญี่ปุ่น เยอะเลยสวยทุกตัวเลย อันนี้เป็นตัวสุ่มเหรอ อ๋อนี่ตรงนี้ก็มีสล็อตลูกนี่ เฮ้ยเจ๋งเป็นนินจาป่ะ
ป้า
เออเป็นนินจา อันนี้หมวกอีวาเกเลียน ดูเลโก้ ปราสาทโอซาก้า มีต้นไม้ด้วย โอ้มีดราก้อน โอ้ยดูร้านสิเป็นกระดาษนะเนี่ย ราคาประมาณ 5,000 กว่าเยนไปต่อมาเป็นอย่างนี้เลยสวยมากเลย ดูรายละเอียดนี่โอ้มีร้านหนังสือพิมพ์ด้วย อันนี้ก็เป็นกระดาษนะเนี่ย มาต่อต่อต่อโอ้ยนี่สวยเลย นี่เราเดินออกจากปราสาทมาปุ๊บเราเจอวัดนะตรงนี้มีบอกว่าเป็นวัด นี่เขาจะเดินลอดตรงนี้นะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่โอเคไปเดินเลย บรรยากาศรอบๆวัดตรงนี้นะ ตรงหน้าปราสาทโอซาก้าไอตัวนี้ที่มันบินไปฆ่ามังกรเนาะใช่ไหมที่มันมีชีวิตอะ เท่าไหร่เฮีย
150
เอาอันนี้ให้ลงตูด
ให้งับตูดให้ได้
แล้วก็เขี่ยลงได้ไหมเขี่ยได้ไหมผลักเลย เฮ้ย
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ละ
อันนี้ต้องดันลงหรือเปล่า
เออกดมันลงไปเลย
ได้แน่รอบนี้
เอาเขี่ยมันมา
นี่ดัน
โอ้ยดันมาตั้งอีก
เฮ้ยอันนี้อ้อมไปข้างหลังแล้วก็ออกมาเขี่ย
รอบสุดท้าย
ให้มันพ้นมานี่แล้วมันลากไปเหรอ
ใช่ เนี่ยมันจะต้อง
เขี่ยเลยเขี่ยเลยได้ไหมเอาตูดดันมาเลยเออนั่นแหละ
ไม่ได้แล้ว
ต้องงับตูด
ไม่ได้เพราะ
มันติดใช่ไหม
มันติดขา
ลงเลยเท่าที่ทำได้
เฮ้ยทำไมมันเหมือนเดิมอ่ะ
ของป้าหนึ่งซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ประมาณ1,200 800ถึง1,200เอามาแล้วดัน
ไม่ต้องดัน
ดัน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 เลยดันเลย
เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย คีบเลย
เอาตูดคีบตรงตูดขึ้น
คีบเลย
คีบตรงตูดขึ้นได้ไหม
มันคีบไม่ได้
มันคีบไม่ได้มันเบี้ยว
อ่ะกดอย่างนี้เหรอให้อันนี้มันดัน อันนี้มันดันลง
ลองดู
ลองดูดิ
แม่อยากลองตาหนึ่งอ่ะได้ไหมคะ
โกกุ้งจะตื้นให้
อยากได้หนึ่งครั้ง
ได้ละ
ครั้งสุดท้ายแล้วไปแล้วนะน้องได้ไม่ได้ก็หมดแล้วนะ
เนี่ยมันสุดนี่แล้ว
หน้าไม่ได้ต้องตูดอย่างเดียวเลย
ลอง
เพื่อคีบให้มันดันตกไป เพราะหัวมันค้ำไปนู่นแล้ว
ต้องขึ้นตูด
มันขยับไม่ได้
ตูดลูกน้องซันต้องมาตูด
แต่ต้องคีบให้ได้ต้องออก
เอาเลยนะ
กลับมาตรงนี้อีกนิดนึง
ต้องไปตรงนู้นอีกนิดนึงต้องไปทางเฮียอ๋อไม่ได้อย่างนี้ยากเลย
ไม่ต้องไปกำกับให้เฮีย
เหลือ10 กว่าวินะ
ไอ้เฮียเลือก เฮ้ยได้แล้วเฮียได้แล้วโอ้ย เด้งกลับมาเฉยเลย
ถ้าไม่ได้ต่อสขอเล่นนะ
อ๋อ no สุดท้ายเฮียก็ได้ตัวนี้มา จะบอกว่าตัวเนี้ยราคาแรงใช้ได้เลยจะได้ตัวนี้ เจ๋งโคตร
แต่ว่าเท่อยู่2ตัวมีตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
เนาะพอบด้านหลังอ่ะไอตัวเสือนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เจ๋งสุด
มีจะได้ตัวไหน ช่วยกันมาแล้ว
มันมีโอกาสได้อาวุธอ่ะกับอันเนี้ยที่ไม่ดี
เฮียได้อะไร ผมคีย์บอร์ดพกพา ฉันจะมาเอา spinner นะทุกคน2 coin มาแล้ว1ลูก
น้องอยากได้
ว้าบโอ้โหเฮียเก่งว่ะ
โอ้ spinner
ว้าว
สีทองเลย
ยังไงอ่ะ ไหน มาเป็นหัวใจเลยเหรอ อ๋อ สปรินอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ที่มีลองดู
อาวุธของคอยแมน ว้าวมากเลย
ตรงนี้คือร้าน Book Off ก็จะเป็นที่ขายโมเดล ร้านนี้ใหญ่มากนะ โมเดลเยอะจริง ดูโมเดลดราก้อนบอลนี่ เจ๋งนะ
ต่อยปุ๊บแฟบเลย มือต่อยปุ๊บแฟบเลย
มือใหญ่ใหญ่ นี่ใช่นามิไหม
ใช่
มีหลายรูปเลย โอ้ ดูฟีส เป็นลูฟี่เกียร์5อันนี้ให้ใคร
องศา
แล้วตัวนี้ล่ะ
ให้นิว
มันคือ แชงคูส
ไม่ชอบเพราะว่ามันได้
ทำลายไอ้ตัวนี้
เหยียบย่ำศัตรู
โอเค
แล้วเราชอบหน้ายักษ์แบบนี้
ของมีจัดมา
เบ่งพลัง
ราคา 2,200 ของเฮียจัดตัวนี้มาลูฟี่ โอเค
ชอบตอนที่มันสู้แบบลูฟี่
โอเคแต่ของซ่าเกียร์อะไรเกียร์ 5สวยมากเลยของลูกมีประกาย
เกียร์ห้า
มีสายฟ้าไหม
มีสายฟ้าด้วย ใช่ ตรงนี้มีไดโซ ใครมาช้อปปิ้งให้คุณผู้หญิงมาช้อปปิ้งในนี้ได้ไดโซ ญี่ปุ่น
เนี่ยเอาออกเองนะ
ถ้าเอาออกแล้วมันจะดีเลยใช่ไหม ออกดิ
นี่เด้งเป็นเลย
จะเด้งมาตั้งเลย
น้ำตกเลย
มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกนั่นเอง สปองบ๊อบ
ทำได้แค่แต่สปอนบ็อก
ไดโซที่ญี่ปุ่นถูกกว่าบ้านเราเยอะเลย บ้านเรา60เนาะ อันนี้ตก100 เยนก็ประมาณ 20-30 บาท 20 กว่าบาทอะไม่ถึง30โคตรถูกอะ ดูรีบอกรุ่นโจโจ้สิ สวยแท้ ของจริงคืออันนี้เลย
อร่อยไหมเฮีย
ดูดิยืนครบ5คน รุ่น limited อันนี้ร้านรีบอกนะ ตรงนัมบะ คนมหาศาลเลย ตรงไหนอะเจ๊
โอ้ขยับได้
ปูขยับได้ด้วยใช่ไหม มันอยู่หลังเนี่ย
นี่สปินเนอร์เฮ้ยจะจำไม่ป้ายนี้ได้
นี่ไงกุริโกะ ตรงนี้มีแม่น้ำอยู่ ตรงนี้ก็เห็นแล้ว ดุย สุดท้ายเราก็ได้มา
ขี่หลังดูหน่อยได้ไหม
ตรงนี้สักที
ขอดูหน่อยได้ไหม
ปีเลยเหยียบครับฮะ โอ้มีแม่น้ำอยู่
ว้า ว สุดยอด
จริงเขาจะไปอยู่ข้างล่างนู้นแล้วถ่ายขึ้นมา
อยากลงเรือจังแต่น่าจะแพงนะ
ระวังคนนะลูก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง sorry นี่ที่เราซื้อมาที่นี่
ของเจ้
โอเค
ของเจ๊ซาใช่ไหม
ไม่ใช่ ของมาร์เก็ต
ของมาเกตชอบคิตตี้
คนดูเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็จะเป็นโซนสล็อตนะ นี่ตรงนี้ก็สล็อต ก็คือการพนันนั่นแหละหยอดเหรียญแล้วก็หมุน ถ้าได้เรียงได้อะไรก็ได้เงิน
เฮ้ยโทรศัพท์ไม่มี
ตรงนี้มีร้านขนมที่มันเป็นปลาหนี original จากญี่ปุ่น มาแล้วครับมาถึงร้านขนมปลา นี่ร้านนี้ มีให้เลือก3รสนะ มีถั่ว มีมัน อีกอันเป็นคัสตาร์ดเอาอย่างละ2เนาะเพื่อไปแบ่งคนอื่นเนาะ โอ้ อันนี้เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของโอซาก้าซิตี้ เป็นรถดับเพลิง
สีสวยด้วย
ตอนเราถ่ายก็มีรถกำลังวี่วอวี่วอพอดีตรงนู้น การเดินทางครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักร้านกาแฟแบ็กเวลาออร์แกนิกคอฟฟี่สาขาศูนย์อาหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสาขาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และขอขอบคุณร้านตัดสูทโมเลกุล5เชียงใหม่ episode นี้จะเป็นการเดินทางของซันชิโร่เที่ยวญี่ปุ่น 12 วัน
ตั้งแต่ซัปโปโร
โตเกียวจนไปถึงโอซาก้า
เที่ยวสะพานโอตารุทั้งกลางวันและกลางคืน
เที่ยวพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
เล่นสกีที่เทเน่สกีรีสอร์ท
พาไปดูเพนกวินพาเลทและสัตว์เมืองหนาวที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่า
ดูลิงแช่ออนเซ็นที่ฮาโกดาเตะ
ระเบิดแผ่นน้ำแข็งที่สวนสาธารณะ
นั่งรถไฟความเร็วสูงฮายาบุสะใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น
เที่ยวสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์พายเรือ เล่นเครื่องเล่นขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ที่สุดจะหวาดเสียว และดูพลุไฟที่ดิสนีย์คาสเซิล
พามากินบุฟเฟ่ปูยักษ์ดูกันดั้มยักษ์ที่กันดั้มเบส
เที่ยวสวนสนุก Universal Studio ที่โอซาก้าไล่เวทมนต์ที่ตอกไดกอนด้วยไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน
ขึ้นเครื่องเล่นตัวใหม่ที่ซูเปอร์นินเทนโดเวิลด์
เที่ยวปราสาทโอซาก้าดูพิพิธภัณฑ์ความเป็นมาของปราสาทและขึ้นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของปราสาทโอซาก้า
ถ่ายรูปกับกูริโกะที่นัมบะเที่ยวอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อควาเรียมที่นี่ใหญ่จนสามารถบรรจุฉลามวาฬได้หลายตัวเลย
นั่งชิงช้าสวรรค์หวาดเสียวสุดๆชมเมืองโอซาก้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ ซันชีโร่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย